สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ครูทอฟฟี่จะมาสอนวาดการ์ตูนง่ายๆที่น้องๆสามารถฝึกวาดตามเองได้ ในตอนที่มีชื่อว่า Pony Twilight Sparkle เตรียมอุปกรณ์พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มจากวาดรูปเป็นวงกลมเป็นส่วนหัว
วาดคอเป็นสี่เหลี่ยมและวงรีเป็นลำตัว
วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นส่วนขาทั้งสี่ขา และวาดสามเหลี่ยมเป็นส่วนหูและปาก วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นส่วนผม แผงคอของม้าโพนี่ และวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นส่วนหางต่อกัน วาดวงกลมเป็นส่วนตาของโพนี่ที่กลมโต หลังจากนั้นร่างภาพตามรูปเลขาคณิตให้เกิดเป็นตัวโพนี่ทีละส่วนทีละส่วน และต่อเติมรายละเอียดเช่น แววตา เส้นขน เมื่อร่างภาพโพนี่เสร็จแล้ว จึงลบรูปเลขาคณิตที่ร่างไว้ตั้งแต่ต้น ขั้นตอนต่อมาคือ ลงสี โดยน้องๆต้องเริ่มทีละส่วนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เริ่มจากผม เขา ใบหน้าลำตัว แผงคอ และหาง อย่าลืมนะคะน้องๆ ต้องระบายสีขอบก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการระบายสีไม่ให้ออกนอกเส้นด้วยค่ะ จากนั้นระบายสีดวงตา เพิ่มปากลวดลายที่เขาและหู และเพิ่มลวดลายที่ก้นโพนี่ ขั้นตอนสุดท้ายคือ ตัดเส้นขอบให้ชัดเจน ภาพวาดจะได้ดูโดดเด่น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัว cartoon อะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ ส่วนคลิปนี้คุณทอฟฟี่ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ